ครับ
นะครับแม้ตัวละครนะครับ แม้เราจะต้องส่งตัวละครนะครับข้ามคลื่นดาวเหนือเนี่ยเขา นี่ คุณมีมามีมามีเต็มไปหมดมามีมาขอให้หน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรนะครับแม้ข้ามคลื่นกับดาวเหนือนะครับเราต้องส่งตัวละครสองตัวนี้นะครับกลับไปในนวนิยายนะครับแต่ว่ายังไงจุงกับดังให้อยู่ตรงนี้พวกเราพร้อมที่จะ support จุงกับดังตลอดไปได้ไหมครับ รัก JoongDunk ไหม
JoongDunk ก็รักแบบนี้เหมือนกันครับ
โอ้พี่ดัง ดังหลังน้ำตาเลย ทำไมครับทำไมถึงร้องไห้ ครับ
รักทุกคนครับผมก็รักจริงๆ
ครับ
ก็ มันซึ้งมากอะผมแบบน้ำตาเนี่ยแบบไหลแบบอยู่ดีๆแบบมองหน้าเขาแล้วแบบ
ครับ
เออ
วันนี้ เนอะนี่มันคือแบบความเป็น partner กันนะครับแล้วก็ โอ้ผมเชื่อว่าช่วงแบบนี้ช่วงเวลาที่แบบนะพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่า ความรักแบบนี้มันจริงๆมันหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับคือ พวกคุณสองคนเนี่ยคือทำให้พวกเขาเนี่ยมารักคุณ ด้วยอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับแต่ว่าเหมือนเนี่ยวันนี้พวกเขารักคุณแล้วก็พร้อมจะ support คุณตลอดไปอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับคุณ ไม่ได้อยู่กันแค่สองคนคุณมีพวกเขาอีกนานเท่านานเลยล่ะ แต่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  come on come on don't stop the tear man stop the tear man
Come on come on Stop it
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร
ข้ามคลื่นกับดาวเหนือยังไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนแน่นอนครับ
ยังอยู่ต่อแน่นอนครับผม
เพราะ มี Star in My Mind และยังมี Sky in My Heart นะฮะยังอยู่กันต่ออย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วอยู่กันทุก อี พี เลย ดังนั้นใครที่คิดถึงข้ามคลื่นกับดาวเหนือนะเรายังมีกันต่อถูกต้องไหมครับ
ครับผมถึงแม้แล้วแต่ดาวนะครับได้จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังมีขั้วฟ้าของผมต่อนะครับแล้วก็พวกผมก็ได้อยู่ทุก อี พี แน่นอนครับผมทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับจะมาเรื่อยๆให้หายคิดถึงตลอดครับ ครับ
ครับผมนะครับเนี่ย <laughs> ฝากไหวไหมครับดัง
ไหวครับผมก็อย่างที่บอกไปแล้ว อย่างที่บอกนะครับแล้วแต่ดาวก็จบไปแล้วนะครับ แต่ว่า Sky in Your Heart เนี่ยก็มาแน่นอนครับผมคลื่นเนี่ยก็ยังอยู่นะครับผม แล้วก็อยู่เป็นโหมดแฟนแล้วนะครับ <laughs> เออ
คนตะกี้คือคือมันก็คลั่งรักกันไม่ไหวแล้วนะ อีกแปด อี พี นี่คุณจะคลั่งกันต่อไปเรื่อยๆเลยเหรอ มันจะไปเลเวลไหนเนี่ย
Next level แล้วกันครับ
โอ้โห to the next level <laughs> รอติดตามรอติดตามว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อย่างที่เราบอกไปนะครับ ต่อจากแล้วแต่ดาวก็จะมีขั้วฟ้าของผมนะครับ StarInMyMind แล้วก็ Sky in My อ่า Sky in Your Heart เออนะครับ เดี๋ยวเราไปดู teaser ดีกว่านะครับสำหรับขั้วฟ้าของผมครับ ลองดูครับ